ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องยกตัวเองขึ้นโดยไม่ต้องลดคนอื่นลงมาฝากกันนะครับ อาจารย์ คนหนึ่งชวนลูกศิษย์ไปเดินเล่นที่ชายหาด อาจารย์ได้เริ่มสอนลูกศิษย์ด้วยการใช้ไม้ขีด เส้นสองเส้นลงไปบนผืนทราย เป็นเส้นคู่ขนานยาว4ฟุตและ2ฟุตตามลำดับ อาจารย์กล่าวว่าเธอสามารถทำให้เส้น2ฟุตยาว กว่าเส้น4ฟุตได้หรือเปล่าไหนลองทำให้อาจารย์ดูสิ ลูกศิษย์บอก ได้คิดหาทางสักพักหนึ่งแล้วก็เอามือลบรอยเส้นที่ยาว4ฟุต ให้เหลือลงเพียง1ฟุต ทำให้เส้น2ฟุตนั้นดูยาวกว่าทันที แล้วศิษย์ก็ถามอาจารย์ว่าทำแบบนี้ใช้ได้ไหมครับ เหยียบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่สูงขึ้นอาจารย์เขกกบาลลูกศิษย์เบาๆ แล้วกล่าวว่าคนที่จะยกตนเองให้สูงขึ้นโดยการทำร้ายคู่คนอื่นผู้คนอื่นนั่นแหละ นั้นมันไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม ถ้าเลือกใช้วิธีนี้ชีวิตเธอมีแต่คนสาปแช่ง ในระยะชีวิตมักจะล้มเหลว ทางที่ดีควรเลือกวิธีที่ยกตัวเองขึ้นโดยไม่ไปลดคนอื่นลง แล้วอาจารย์ก็ขีดเส้น2เส้นให้ยาวเช่นเดิมคือ2ฟุตและ4ฟุตจากนั้นอาจารย์ก็ทำให้ดูด้วยการขีดเส้น2ฟุตให้ยาวขึ้นเป็น5ฟุตแล้วพูดว่า จงอย่าคิดว่าคู่แข่งของเจ้าคือศัตรูแต่ให้คิดว่าเป็นครูของเจ้า ที่เธอจงต้องพัฒนาตัวเองให้เทียบเท่าหรือดีกว่า มันจะทำให้เธอได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างามและยั่งยืนนะเหมือนพลเอกประยุทธ์นะครับ ผู้ที่เลื่อนตัวเองขึ้นโดยการฆ่าน้องฟ้องนายและขายเพื่อนถึงแม้จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จแต่นั่นเป็น ความสำเร็จที่ปราศจากเกียรติคุณไม่อาจพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิใจการเลื่อนตัวเองขึ้นโดยวิธีที่ไม่ชอบธรรมกับการเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยปล่อยให้ผู้อื่นได้ก้าวไปทางของเขาอย่างเสรีนั้นย่อมส่งผลลัพธ์ที่ต่างกัน หากไร้คู่แข่งแล้วเราจะได้รู้อย่างไรว่าตัวเองมีศักยภาพในการทำงานแค่ไหน ไม่มีอัปลักษณ์ก็ไม่รู้จักสวยงามนักสู้ที่ดีมักชื่นชมคู่ต่อสู้ที่เก่งเพราะคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอจะทำให้ชัยชนะของเขาไม่ยั่งยืนและไม่น่าภูมิใจดังนั้นเมื่อได้พบ กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งและฉลาดล้ำก็ยิ่งกระตุกให้เรารู้จักพัฒนาตนเองให้ยิ่งขึ้น การเคลื่อนตัวเองขึ้นพร้อมกับลดคนอื่นลง เจ้าอาจจะชนะแต่มีศัตรูตามมาด้วย แต่การเลื่อนตัวเองขึ้นโดยไม่ลดคนอื่นลง เธอจะเป็นผู้ชนะ พร้อมกับยังมีเพื่อนเพิ่มขึ้น และหนึ่งในนั้นอาจเป็นคู่แข่งของเธอเองด้วยก็ได้ครับ วันนี้ก็ ขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ